คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงใหญ่ที่มาร่วมงาน ฉลององค์กฐิน คู่กับ ครับ
น้ำอุ่นน่ะตามกระเป๋า
ครับ กฐินดงใหญ่ครับ กองกฐินครับ ครับ
เดี๋ยวมันจะหายไปอยู่สำหรับเจ้าที่ใหญ่
ครับผม อันนี้คือจะนำข้าวถวายพระครับ
เตียมีเติมเขาให้มันเต็มนะฉัน เติมเขาให้เต็มก่อนมันจะได้เต็ม ไปเลยเติม
ครับ อันนี้จะยื่นให้กับนายก
ฉันจะลบเดี๋ยวนี้ดิ
ครับ
แต่ว่าฉันไปถั่วนั่นเลยแกตรง
เหลือช่องทางไว้ให้เดิน
จ้ะ
บุยเอาให้ถวายยังให้นายกผ่านนะ
น้ำมันอยู่เขา ลองกินเขากิน ไม่ได้ เรือ กินนี้กันอีกได้ พอพูดได้ยังได้
นี่เป็นพิธีการจะฉันเช้าของฉลององค์กฐินนะครับ การทำบุญของคนบ้านนอกเขาร่วมใจสามัคคีกันดีมากๆครับ ครับนี่คือการวิธีกิจกรรมของการทำ โดยญาติโยมเขาพร้อมมากทุกอย่างเลยครับ เชิญครับ เชิญเจ้าภาพกับ พร้อมแล้วครับ เชิญครับ
ได้แล้วแม่ของดำของดำของดำของ
อันนี้ของดำบางข้างล่างข้างบน
นั่นก็เก้าอี้นะ
ครับ
เขาน่ะ น้ำ
เขาใช้ถ้วย ถ้วยสองถ้วยเด้อเขาสองถ้วย กระน้ำสองขวด
น้ำสองขวดเป็นแก้วก็ได้ละมั้ง
จ้าแก้วก็ได้
แบ่งกันแบ่งกัน
ครับแบ่งกันครับ สวัสดีครับท่านสส อำเภอพิมายครับ แดงพันศรีนครครับวันนี้ครับตัวจริงเสียงจริงของพรรคเพื่อไทยครับ เชิญนั่งเลยครับ ครับผม ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ คือยังไงยังไงก็ช่วยพี่น้องนะครับเนาะเพื่อประชาชนคนประชาชนหัวใจประชาชนครับ
เอาอะ แกก็จะไปฆ่าทางว่าชาพาเรา เชื่อว่าใหญ่นี่ไปหาท่าทาง ใหญ่สั้น คนประเทศ
นั่ง คล้องไว้
นี่นะไปนั่นนี่
ได้ครับไม่เป็นไรนั่งเลยครับ
เวลาตา อาจารย์ ก็พุงไว้ ก็ถือประมาณกัน
สวนนี่
ไม่ใช่เวลาไปไกลมันไปหลุนน่ะ ตาบอก
โอ้ตาจะบอก เรียกว่าเป็นตา
ครับพร้อมแล้วครับ
มา
ตั้งใจครับ
ของคุณครูบอล
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
บูชาขอบพระคุณและถวายมาตรการเพื่อที่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วทุกท่าน พร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะ
ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง โสปา พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุตกังวรัง พุทธัสสะ ปูเช
สาธุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อิมานิมายังพันเต มัตตกภัตตานิจตุปัจจยานิสะปริวารานิภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามาสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกภัตตานิจตุปัจจยานิสะปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิโต อาทีนันจา ปิยชนานังยาตกานันจาเปตานัง ทิกรตัง หิตายะสุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายถึงมัตตกภัตตาหารพร้อมด้วยจตุปัจจัยและสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้น้อมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับมัตตกภัตตาหารพร้อมด้วยจตุปัจจัยและสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลายด้วย มีคุณพ่อมาลัยคุณแม่ชุมและคุณประสงค์ตีสันเทีย คุณพ่อจอยคุณแม่คำมีโค คุณแม่ละไมตีสันเทีย ขอให้ท่านเหล่านั้นจงมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล อันสำเร็จจากทานมัยนี้ตามความประสงค์ของข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเถิ
สาธุ
ด เตรียมน้ำไว้ให้ปุยตยายตัวเด้อเปิดที่ส่วนบุญส่วนกุศล
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข เตรียมกรวดน้ำรับ
กรวดน้ำรับพรทุกท่านเจ้าค่ะ
ขอให้คุณแม่ทองแม่บัว
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปานจันโทปนรโสยะธามณิโชติรโสยะธา จันตุสัมภโรโค วินัสตุมาติภวันวันตรายโยสุขีทีขายุ ภวะอภิวันทนาสีลิสนิจังวุน ปัจจายโนจันตารโอธรรม วันตันติอายุวันโน
สวัสดีครับชาวเน็ตครับ
สุขัง
วันนี้ช่างอ้อนมา
พลังอายัญจะโคตากินา
ทำบุญ คือ ช่วยงานกฐินของวัดป่าดงใหญ่มหานครดงใหญ่ครับ
ทิน สังฆามิสุปฏิติตาทิกรันตังอิน ยันตถานาโสอุปกาปฏิโส ติธรรมโมจะอายันนิทัสสิโตเป นะบูชาจักตาอุลาลาบัน จะภิกขุนามนุปฏินันตุน ทิปุญญังปัสสุตังอันปะกันติ เตอันตรันตังสุกิตาวิรุณหาบุญตันสเนอโรคาสุกิตาหุนตสัม เพหิยาติภิภวตุสัพพมังคลังลา ตุสัพพเทวตาสัพพ นุภาเวนัสทธาโสทิภ ตุเตภวตุสัพพมังคลังลา ตุสัพพเทวตาสัพพ นุภาเว นะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุ ปมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพ คา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ
สาธุ
กราบพระรัตนตรัยพร้อมๆกัน อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงใหญ่ที่มาร่วมงาน ฉลององค์กฐิน คู่กับ ครับ ครับ
แม่ครัว
กฐินดงใหญ่ครับกองกฐินครับ ครับ ครับผม อันนี้คือจะนำข้าวถวายพระครับ
เติมเขาให้มันเต็มนะ เติมเขาให้เต็มก่อนมันจะได้เต็ม บาดไปเลยเติม
ครับ อันนี้จะยื่นให้กับนายก
ฉันจะลบเดี๋ยวนี้เด้
ครับ
แต่ว่าฉันไปชั่วนั่นเลยแกตรง
เหลือช่องทางไว้ให้เดิน
จ้ะ
บุยเอาให้ถวายยังให้นายกผ่านนะ
พอพูดได้ยัง พอพูดได้ ได้แล้วจ้ะ